ชั้น35จะเป็น buff เพิ่ม cooldown skill เพิ่ม cooldown skill เราเหรอ เพิ่ม cooldown skill เราแน่เลยใช่ไหม แสดงว่ามันเอา team speed ไปได้ดิ อ่ะ team speed ได้ใช่ไหม ได้แหละ อ๋อ ใช่ มันเพิ่ม cooldown skill เราจริงด้วยใช่ไหม ภาพ อ๋อ ไอ้นี่ก็มีเพิ่ม cooldown อีกทีหนึ่งสินะ อย่างนี้นี่เอง ใช้ damage ไปเลยเหรอ
Behold, this is real power.
ขอ team speed ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยยิงไป เฮ้ย ไม่ตาย โอ้ยิงตันไม่ติด รู้เหลืองเลย รู้เหลืองเลย โอเค ตันสวยอยู่ ลงไปก่อนในสองอย่าเพิ่งเล่น โอเค มานี่ต่อแล้วกันอุ้ยไม่ลง เออ ป้าไม่ตาย ไอ้นี่ อ่ะสวยอยู่ โอเค ไม่ลง ยิงลงไปลงไปสอง โอ้ยคู่ดาวนานจัดๆเลยว่ะ <laughs> เอาลุงชัยมาแบบว่าช่วยลด cooldown ได้ปะ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ติดมึนไปก่อนไอ้สอง ไม่ตายอ่ะไม่ตาย โอเค ยิงตันไป อุ้ยไม่ติด เอาตัวไหนก่อนดีวะเนี่ย เอาพิษก่อนแล้วกันเราไม่มีกัน มัน วนเทิร์นลำบากอยู่ โลกิก่อนแล้วกัน พอผมไม่ได้อัพเลยอะ ผมยังไม่ชัวร์กับทอไง ก็เลยแบบยังไม่อัพดีกว่า เพราะตอนนี้ผมไม่มีนี่ด้วย ผมไม่มีตัวฮิวที่แบบเอามาทำทีมแทงได้อะ ผมก็เลยแบบเอ้ยยังไม่ทำไอ้นี่แล้วกัน ยังไม่ทำแบบว่า skill ทอเต็มอะ ก็ปล่อยคาไว้ก่อน ก็เลยไม่ได้ทำ ปล่อยจม เดี๋ยวรอดูแบบ ถ้าเอาทอมาใช้แล้วแบบว่ามันจะรอดไหมเพราะว่าทอผมไม่ได้อัพ skill เลย กลัวแบบว่าไม่รอดเหมือนกัน ไป ปั๊ม turn วนไป รอ skill cooldown เสร็จ โอเคน่าจะเสร็จหมดแล้ว เหลือลูคัส ไม่เป็นไรหรอก
Warning, and get ready for the battle of
โอ้มันมีนี่มา ไอตัวนี้ มันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ เอาอาหลงก่อนเลย ซีซีหนานะเราอะ โอเคยิงลูคัสลง เยี่ยมไปเลย ลง KFC ก่อนแล้วกัน ยิงตันไปหนึ่งที สวยอยู่ เฮ้ยลูคัสจะขึ้นมา กดลูคัสลงไปก่อน ไม่ต้องขึ้นมาลงไป อุ๊ยโดนตัน เวนและลูคัส นั่นไม่ลงด้วย อือหือ อือหือ ติดตันหนึ่งตัว นี่ลุงขึ้นมาว่ะ โอ้โห ใครมาไอ้นี่ โอ้โห ไม่ลง เอาลุงให้จบก่อนแล้วกันโอเค อุ้ยแข็งโป๊ก อุ้ย ตันรัว ลงไปก่อน ทีสอง เฮ้ยแช่สวย ลงไปลงไป อย่าห้าวไอ้น้อง ปาดสวย ลงไป โอเค ปิดตัวนี้สวย ตันสวยอย่างนี้ ตบคัดลงไปดิ ลงไปก่อนไอ้สอง แล้ว คือ damage แซนเดอร์ก็ไปแล้ว <laughs> เหลือแต่แพน น้องแพนน่าสงสาร ลงไปไม่ต้องเล่น โอเค เรามาปิดตัวนี้กันดีกว่า รืด เนี่ยตายดิ โอเค easy แล้วล่ะอย่างเงี้ย ค่อยๆกดไป สบายผ่านแล้ว easy ทีม speed ก็ได้อยู่ น่าจะตีนาน auto เลยแล้วกันจังหวะนี้ อะอะไรสจวตใครจะทำสจวต ชาเมอร์เก่งกว่าตีบอสใช่เหรอชาเมอร์มันเก่งกว่าสจวตเหรอ มันรีแล้วมันไม่ได้ skill กลับใช่ป่ะ มันรีได้แค่แบบว่า ไอตัวกีกี้ป่ะ ได้กีกี้กลับมา โอเค จบ35ทีม speed ก็ได้อยู่ แต่รูนต้องนิด
I'm bored.
นึง
Find me something interesting.
แน่นนิดนึงรูน ชัดไปไออีเป็นลีด หลงแพนโดล่า ลูคัสแล้วก็แซนเดอร์ ประมาณนี้ โอ้โห เกือบ10 นาที